เบิ่งบรรยากาศ สวยเนาะ ยามหนาวนะคะลมพริ้วๆค่ะบ้านเฮา อันนี้ก็ออกมาจากเมืองมุกแล้วสิกลับบ้านนะคะก็มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวริมทางนะคะบรรยากาศสวยงาม
ไปต้องเปลี่ยนชุดลาย
เหรอ
ไปต้องเปลี่ยนชุดลาย
ไปชิเลย
เรียน
เหรอ
ชุดลาย
เป็นจุฬา
ไป
บอก
โอ้โหเขาจะเปิดใช่ไหม
บอก
เข้าจะวิธีกี้กับร้าน โอ้โหเขาจะเปิดเลย
เรามารอกินก๋วยเตี๋ยวเนาะคะเนาะ เออบรรยากาศสวยงามมาก ถนนโล่งนะคะบ้านเฮานะท่านรถบ่ค่อยหลายค่ะบรรยากาศดีมากเลยยามหนาวบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ เส้นออกนอกเมืองนะคะสิกลับไปบ้านนะ บรรยากาศมื้อนี้ฝนบ่ตกนะคะสวยงามมาก มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวริมทางนะคะเด้อเนี่ยค่ะกับ เดี๋ยวเฮามาชิมเบิง ประเดิมประเดิมร้านเลยเนาะมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้มาประเดิมร้านให้เพิ่นเลย ก็มี ร้านไก่ย่างเนาะค่ะเนาะนี่ ริมทางไก่ย่างวิเชียรค่ะเพิ่นกับ ก็ยังว่าแหละมันเศร้าๆอยู่เนาะค่ะเนาะคนก็ยังบ่ค่อยหลายค่ะก็เลย สดน้ำร้อนๆซะก่อนเนาะค่ะเนาะจังเมื่อบ้านเฮา ท้องฟ้าสีคราม วันนี้พายุก็คือสีบางๆแล้วเนาะ เมืองท้องฟ้าสวยเลย เดี๋ยวพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเนาะค่ะเนาะ มากันสี่คนนะ ไปรับทหารน้อยกลับบ้านเพิ่งสิกลับบ้านครั้งแรกนะมื้อนี้ รู้สึกจังใดไปเป็นทหาร อันใดพิเศษบ่พิเศษเอาพี่กินก่อน เออ ถามรู้สึกทหารเป็นจะไดไปอยู่ทหาร ไม่บอก ให้ยิ้ม <laughs> บอกอาการว่าถึงหิวข้าวหรือว่ายังไงนี่
ข้าน
ฮะ
ข้านเขาเวียน
จะไปว่าแบบนั้นเนาะทำงานก็ต้องรักษาการ
ทำงานกับเขาเวียนมันคนละอันกันเลย
เขาเวรก็เป็นหน้าที่ของทหารเนาะอ้วน อันนี้ก็เป็นทหารเป็นทหารอย่างมาก่อนนะทหาร
อาหารเด็ก
มหาเล็กเด้ออันนี้มหาเล็กนะนี่รุ่นพี่
อาหารในเมืองนะ
เอออยู่พระราชวังนะตอนนั้นนะแต่หนูก็ไม่ได้ไปหาเพิ่นดอกเพิ่นก็เป็นทหารหนูก็อยู่ในกรุงเทพก็ไม่ได้ไปหาน้องนะ ก็ทำงาน นี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เนื้อเปื่อย เลือดคือไม่ค่อยจะสุกบ่ ของหนูให้เรียกสุกในเด้อ หนูย่านเลือดแดงเอาเลือดสุกๆให้ในเด้อ เป็นตาแซ่บ เอาเบิ้งเส้นก๋วยเตี๋ยวปรุงสิ
ยังไม่แช่
เบิ้งทหารปรุงก๋วยเตี๋ยว
รอบเดือน ออกมาจากกองร้อยไม่ได้กินเลย
บอก อ๋อเพิ่งเพิ่งเจอก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้
หืมอยู่กองร้อยได้กินไม่ซื้อกิน
บอก
สั่งซื้อ
โอ้ไม่ได้กินข้าวลุงเลี้ยงมึงได้คอยขึ้นไปนะ
โอ้โหลูกคนรวย
เปิดเอง เกมไก่เลยมาวักกันล่ะ
อดเอา
แซ่บๆมาค่ะมากินน้ำกันเด้อ
นัวแล้วจะไปกิน อืม
ไป
ต้องได้ว่าเนื้อคือหลายเลย
เอาตีละเอา อยากกินเนื้อก็เอาเลย นอมา
อันนี้ไม่ได้ส่งตอนอยู่ อะไร
เอาดิ
มี เนื้อเปล่า
ค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
เอาอดเอา
ซิมก่อนซิมก่อน
นัวแล้วกิน
จังน้อยก็มีได้เชื่อละเชื่อเชื่อเนี่ยชุดทหาร
อืม รายการ
มาไอ้หน้ากับมือ
ค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ปีน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เออชุดวอล มีขอเออเอาชุด ที่เขาซื้ออยู่บ้านเนี่ยก็ซื้อ ซื้ออินงานซื้อชุดนี้ไม่ได้ซื้อชุด